ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไป สำนักงานเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาครับ และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ ซึ่งเนี่ยออมเนี่ยก็กำลังรอเพื่อนๆที่กำลังเดินทางมาถึงเทศบาลตำบลสำนักขามค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์ค่ะ ซึ่งวันศุกร์นะคะจะมีตลาดนัดตอนเช้าค่ะ ออมจะพาทุกคนไปดูกันนะคะว่าในตลาดเนี่ยมีอะไรน่าเลือกซื้อกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่
วิหารทวดงูขาว
ค่ะ ซึ่งนะคะที่นี่นะคะจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ คู่บ้านคู่เมืองของเออชาวบ้านด่านนอกนะคะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าอาจารย์ชื่ออะไรคะ
วัฒนพงศ์ครับ
อ่าพอดีว่าอยากทราบเกี่ยวกับความเป็นประวัติความเป็นมาของที่นี่ค่ะว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร
ครับผม เดิมทีที่นี่ก็คือจะเป็นสวนยางพาราเก่า แล้วก็จะเป็นบ้านสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ แล้วก็ตอนที่ที่บ้านมาซื้อที่ดินผืนนี้ก็คือจะเป็นสวนยางพารา แล้วก็เอ่อที่ทวดแห่งเนี้ยครับเขาบอกว่าเป็นทวดศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาจะมีการเอ่อฆ่าวัวฆ่าแพะเป็นการบูชายัญครับ แล้วก็พอเริ่มมีการพัฒนาที่ดินขึ้นมา ก็เลยพัฒนาเป็นศาลาทวดงูขาวแห่งนี้ครับ
แล้วก็ส่วนมากนะคะคนที่นี่มาขออะไรบ้างคะแบบ
เอ่อส่วนใหญ่คนที่นี่จะมาขอเรื่องโชคลาภครับ แล้วก็จะมาขอเรื่องการค้าขายขอเรื่องเอ่อลูกครับ
ที่นี่สร้างมากี่ปีแล้วอะคะ
ห้าปีแล้วครับ
อาจารย์อยากทราบว่าวิธีการบูชาทวดงูบูชากันยังไงคะ
ครับผม เอ่อส่วนใหญ่เขาจะมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุก่อนครับแล้วก็ทวดงูขาวพระบรมสารีริกธาตุธูปสามดอกครับทวดงูขาวธูปเก้าดอก
ค่ะอาจารย์มีอะไรจะฝากเกี่ยวกับ
ครับผม สำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะมาสักการะทวดงูขาวก็ยินดีครับแล้วก็ทางเราจะมีการบวงสรวงประจำปีทุกๆปีประมาณช่วงกรกฎาหรือสิงหาครับผม
แล้วตอนนี้นะครับเราได้ทำการเก็บภาพที่วิหารทวดงูขาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วสถานที่ที่เราจะไปก็จะเป็นพระพิฆเนศด่านนอกครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่น เอาละครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ เทวสถานองค์พระพิฆเนศด่านนอกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในนั้นมีอะไรน่าสนใจ หรือมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง และเดี๋ยวเรา ไปเจอกันข้างในครับผม
ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรกันบ้างคะ
เอ่อพี่ชื่อสิริสินภูมิดวงนะคะ ชื่อเล่นว่าพี่อุ้มนะคะ ตำแหน่งตอนนี้ก็คือเป็น Hotel Manager ค่ะ ดูแลในส่วนของ M Hotel ทั้งหมดค่ะ
แล้วคุณพี่ล่ะคะชื่ออะไร
พี่ชื่ออ่าพี่จอยเนาะพิมพรขันแก้วพี่พี่จอยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของ เจ แอล ที Group ค่ะในส่วนค่ะ
ค่ะ เอออยากจะถามว่าเทวสถานองค์พระพิฆเนศสร้างมากี่ปีแล้วคะ
ขององค์พระพิฆเนศเนี่ยค่ะเราเริ่มสร้างตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ตั้งแต่ปี ห้าแปด จนถึงตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะคะเอ่อจริงๆเนี่ยพระพิฆเนศเนี่ยจะเป็นสายของทางด้านฮินดูนะคะ เพราะว่าจะมีความเชื่อของฮินดูที่เขานับถือพระพิฆเนศนะคะ และก็ด้วยส่วนตัวของของบอสใหญ่หรือว่าเจ้าแก่ของบริษัทเนี่ยค่ะมีความนับถือแล้วก็มีความเลื่อมใสก็เลยสร้างขึ้นมา ซึ่งองค์พระพิฆเนศเนี่ยค่ะจะเป็นที่สร้างขึ้นมาเนี่ยรูปลักษณ์ของท่านเนี่ยก็คือจะมีความสูงประมาณตึกสิบชั้นนะคะ แล้วก็จะมีองค์สีเหลือง มีหกก้อนนะคะ แล้วก็ขนาด ใหญ่เนี่ยประมาณ สามสิบ เมตรนะคะ หน้าตักก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะคะ มูลค่าในการสร้างตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านนะคะ ชั้นบนเนี่ยก็คือจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ เกจิอาจารย์ หลวงปู่ทวดอะไรเนี้ยค่ะ พระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็ในวันสำคัญต่างๆ ก็จะมีการทำพิธีที่นั่น อย่างเช่นปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการแบบเหมือนเป็นสวดมนต์ข้ามปีที่นั่นนะคะ แล้วก็จะมีการเฉลิมฉลองของเป็นเป็นวันเกิดขององค์พระพิฆเนศนะคะ ซึ่งมันจะอยู่ระหว่างกลางเดือนสิงหาจนถึงกันยานะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะจัดช่วงไหนนะคะ แล้ว พุทธสถานแห่งนี้ค่ะ มีการเปิดอย่างเป็นทางการโดยสมเด็จพระเจ้าหลานเธอนะคะ ตอนนั้นนะคะ เสด็จมาเปิดประมาณเดือนสิงหานะคะ ปีประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ก็จะมีมาเลชาวมาเลเซียนะคะที่เข้ามาเนี่ย มีความเลื่อมใสนะคะ แล้วก็เข้ามาเข้ามาถ่ายรูปเข้ามาสักการะอยู่ตลอดค่ะ
แล้วศาลพระพรหมข้างๆนี้สร้างมาพร้อมกันไหมคะ
ศาลพระพรหมสร้างก่อนค่ะ ศาลพระพรหมเนี่ยน่าจะสร้างตั้งแต่แล้วเสร็จอยู่ พี่เริ่มมาทำงานที่นี่ปี ห้าเจ็ด ก็คือศาลพระพรหมเสร็จแล้ว แล้วก็ตอนนั้นองค์พระพิฆเนศเนี่ยเพิ่งจะก่อร่างเป็นปูนซีเมนต์อยู่นะคะ พี่ทำงานไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งปี พระพิฆเนศก็แล้วเสร็จนะคะ แล้วก็ จะมีความศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของเหมือนพระพรหมใช่ไหมคะ จะเป็นพระพรหมสีหน้าใช่ไหมคะ เหมือนที่เอราวัณใช่ไหมคะ ที่กรุงเทพก็จะเป็นองค์เดียวกันนะคะ มีการทำพิธีโดยพราหมณ์นะคะ โดยเกจิอาจารย์ดังๆเนี่ยมาทำพิธีนะคะ แล้วก็ สิ่งที่เรานำถวายพระพรหมกับพระพิฆเนศโดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศเนี่ยค่ะก็จะเป็นพวกดอกไม้เครื่องหอมนะคะแล้วก็จะมีขนมลาดูนะคะที่เป็นสิ่งสำคัญของศาสนาฮินดูแต่สิ่งที่ต้องห้ามเด็ดขาดในถวายพระพิฆเนศนั่นก็คือห้ามเนื้อสัตว์นะคะเพราะว่าท่านจะไม่โปรดเนื้อสัตว์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่เนี่ยพี่บอกได้เลยว่าขอได้ไหว้รับถ้าสมมุติว่าใครมาขออะไรเนี่ยก็คือท่านท่านจะให้เหมือนพระพรหมก็จะมีหน้าที่การงานใช่ไหมคะการเงินเสี่ยงดวงสุขภาพอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหนูหนูเนี่ยสนใจก็สามารถที่จะไปขอท่านได้นะคะประมาณนี้ค่ะ
ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่จะเป็นคนประเทศไหนคะ
ส่วนใหญ่จะเป็น มาเลเซียค่ะแล้วก็เป็นเป็นอินเดียมาเลเซียหรือว่าชาวฮินดูที่เขามีความเลื่อมใสอะค่ะก็คือหลักๆจริงๆพระพิฆเนศเนี่ยท่านจะมีหลายปางมากเห็นไหมคะที่สุพรรณบุรีเนี่ยก็จะมีหลายปางปางนอนปางอะไรเนี่ยค่ะแต่ที่เนี่ยจะเป็นหกกรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่า ปางนั้นอะ เป็นของเรื่องไหนอะไรประมาณนี้ค่ะหรือว่าเขาจะดูอะค่ะตอนที่จะสร้างอะค่ะว่าที่นี่จะเป็นปางไหนที่สามารถจะมาอยู่ที่นี่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาสร้างเป็นปางยืนอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ก็ต้องมีการดูโดยเกจิอาจารย์โดยผู้ที่มีความรู้เรื่องของศาสนาฮินดูเกี่ยวกับพระพิฆเนศโดยตรงค่ะ
ถามสุดท้ายนะคะอยากอยากจะฝากอะไรให้กับนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่บ้างคะ
อยากจะฝากเชิญชวนว่าที่ด่านนอกอ่ะ ไม่ใช่แบบไม่มีอะไรนะไม่ได้มีแค่สถานบันเทิงคือพอคนนึกถึงด่านนอกอ่ะพี่ถามว่าหนูเคยรู้จักไหมว่าด่านนอกเป็นยังไงหรือว่าได้ยินแค่ว่าด่านนอกเป็นผับบาร์อะไรเงี้ยหรือว่าแต่จริงๆเนี่ยด่านนอกมีองค์พระพิฆเนศที่เป็น signature ที่ลูกค้าก่อนจะเข้า มาเลจะต้องแวะหรือว่าออกจากมาเลแล้วจะไปที่อื่นจะต้องแวะคือถ้าลูกมาตอนเช้าอะค่ะจะเห็นได้เลยว่ารถบัสเนี่ยจะเยอะมากจะลงมาสักการะพระพิฆเนศก็จะมีพวกกล้วยใช่ไหมคะพี่จอย
อืมกล้วยแล้วก็มีอ้อย
มีกล้วย มีอะไรคะดอกไม้
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวดอกไม้ธูปเทียนอะไรประมาณนี้ค่ะจะเซตไว้เป็นหนึ่งถาดเพื่อนำไปสักการะพระพิฆเนศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียน
นอกจากพระพิฆเนศเราก็จะมีพระพรหมนะคะ
พระพรหมสีหน้า
แล้วก็ตรงนู้นที่หนูผ่านมาเมื่อกี้ค่ะเห็นไหมคะจะเป็นศาลทวดงูคล้ายๆกับวัดร่องขุ่นนะคะตรงนั้นท่านก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะสามสิ่งนี้จะเป็น signature ของด่านนอกที่เวลาเขาคิดว่าเฮ้ยถ้าไปพระพิฆเนศเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัด มาที่นี่ก็ได้เพราะเป็นปางเป็นปางที่คนมีความเลื่อมใสเพราะฉะนั้นอยากให้นักท่องเที่ยวอะค่ะก่อนที่จะผ่านไปแวะมาสักการะท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ตัวเองและก็ครอบครัวค่ะ
ใช่
ครับและตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่กันภายในเอ่ออาคารของ เทวสถานองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้าง มีความสวยงามอลังการแค่ไหนไปกันเลยครับ ครับและเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนของ เอ่อเทวสถานองค์พระพิฆเนศกันครับเอ่อจะไปดูว่ามีความสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลย
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมเทวสถานองค์พระพิฆเนศกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูเป็นตัวแทนจากมอทักษิณนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาสัมภาษณ์ว่าที่ได้มาชมที่เทวสถานลานพระพรหมเนี่ยค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับ อย่างแรกเลยก็คือรู้สึกว่า ปิติมีความสุขนะครับ สบายใจ เนื่องจากว่าเดินทางมาไกลนะจากกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วก็ทราบข่าวจากสื่อในโทรทัศน์ ก็เลย มาดูองค์จริง ว่า มีความยิ่งใหญ่อลังการตามที่ สื่อในทีวีได้นำเสนอไป หรือไม่ก็ปรากฏว่า
ค่ะ
สิ่งที่ได้มาเห็นได้มาสัมผัสได้มาสักการะนะครับ ก็ เป็นไปตามที่ ได้ สื่อได้นำเสนอทางทีวีนะครับ ก็รู้สึกมีความสบายใจมากครับ
ค่ะ
มีคำถามนะคะ ถ้ามีโอกาสอยากจะชักชวนคนอื่นมาเที่ยวด้วยไหมคะ
ครับก็จะแนะนำนะครับ แนะนำเพื่อนๆคนรู้จักญาติพี่น้อง นะครับ ให้มา เที่ยวชมให้มาสักการะพระพิฆเนศ ทราบว่าองค์นี้เป็นองค์ที่ใหญ่
ค่ะ
เป็นอันดับสองของประเทศไทยนะครับ แล้วก็สร้างโดยชาวมาเลเซีย
ค่ะ
ซึ่งใช้งบประมาณ ได้ข่าวว่าประมาณ สามสิบ ล้านนะครับ
อืม
ก็อยากจะมา เห็นองค์จริงๆว่า งบประมาณสามสิบล้านเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการ สมกับคำล่ำลือหรือไม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และตอนนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายโมงนะครับ เราได้ ออกมาจากเทวสถานองค์พระพิฆเนศแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาของทานเล่น หรือเราจะไปนั่งร้านคาเฟ่กัน แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศอินเสิร์ตกันครับ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว จะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในคาเฟ่ว่าเป็นยังไงกันครับ
หลังจากที่เราพักผ่อนเสร็จแล้ว เราจะเดินทางไปต่อที่
วัดศรีวิเทศสังฆาราม
ไปกัน let's go.
และตอนนี้เรามาอยู่กันที่
วัดศรีวิเทศสังฆารามครับผม
ครับแล้วเดี๋ยว เราจะพาเข้าไปชมข้างในว่าข้างในมีประวัติความเป็นมายังไง และ สวยงามแค่ไหน ไปเจอกันครับ
Let's go.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยายชื่ออะไรคะ
ชื่ออัมพรนามสกุลจิตขันทีค่ะ
อ๋อ ยายพอจะรู้ประวัติเกี่ยวกับท่านจิตไหมคะ
ก็พอรู้บ้างเพราะว่าเมื่อก่อนนั้น จะให้เล่าประวัติไหม
ได้ค่ะ
อ่าคือประวัติเริ่มต้นวัดศรีตรงนี้ที่ก่อนจะมาเป็นวัดศรีมีผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเข้ามาจากสงขลา เขตบ่เขตอ่าเกาะถ้ำ ก็อพยพกันมาและมาก่อตั้งที่นี่เป็นหมู่บ้านแกได้เป็นผู้ใหญ่บ้านและก็แบ่งที่ส่วนตรงนี้ล่ะมอบให้เป็นวัด แล้วก็ ไปนิมนต์พระมาจากวัดศรีหยัง ระโนดนะคะตรงนั้นระโนด แล้วก็ก่อตั้งประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ที่จำความได้ตามที่ยายจำความได้นะคะ
ได้ค่ะ
จากก่อนนั้นก็ก็ไม่แน่ว่าพศไหนแต่ที่ยายจำได้ ก็แล้วก็ พ่อของยายนั้นเป็นคนไปเลื่อยไม้มาร่วม กับเจ้าอาวาส เขาเรียกว่าพ่อท่านจิต พระองค์แรก แล้วก็ทีนี้มีคนมามอบควายให้หนึ่งตัวเขาเรียกควายเผือกควายขาว
อ๋อค่ะ
ไปลากไม้ที่ชาวบ้านไปช่วยกันเลื่อยไม้มาสร้างวัด ความเป็นมาเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ต่อมาอยู่ประมาณสัก สี่ปีหรือห้าปีเจ้าอาวาสองค์แรกอ่ะ กำลังจะสร้างโบสถ์ แต่ก่อนจะสร้างโบสถ์พัฒนาวัดตรงนี้ เริ่มทำถนนเริ่มลงสายไฟลงเสาไฟอะไรพวกนี้เกิดอุบัติเหตุ เพราะท่านจิตเสียชีวิตด้วยเสาไฟล้มตี ตอนแรก จะเป็นอุบัติเหตุเกี่ยวกับลูกชายของตาสี ของลูกชายผู้ใหญ่บ้าน แต่ เจ้าอาวาส ตาหลวงจิตคนปัจจุบันเขาเรียกตาหลวงจิตเข้าไปขวางไว้ก็เลย ตาหลวงจิตโดนเสาไฟฟ้าแทนท่านได้เสียชีวิตแต่ตอนนี้ท่านเสียชีวิตรู้สึกว่าประมาณจะพศสองพัน ห้าร้อยสองพ่อของยายได้มาเลื่อยไม้มาเริ่มมาตาสีนี่แหละไปดึงมาไปไปแนะนำไปพามาสร้างสวนที่นี่
อ่า
แล้วก็พอพากันมาแล้วท่านเป็นเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อ
ก็เลยไปเลื่อยไม้ มาช่วยเลื่อยไม้มาช่วย เก็บไม้มาลากไม้ มาสร้างวัดกัน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ด่านนอกครับด่านพรมแดนสะเดาแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับด่านพรมแดนนี้ไปพร้อมกันกับท่านนายกแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนท่านนายกมาครับ ครับและตอนนี้เราก็อยู่กับท่านนายกแล้วเดี๋ยวเราจะมา ถามคำถามจากท่านนายกกันเลยว่าด่านสะเดานั้นมีอะไร นายกครับด่านสะเดาตรงนี้มีอะไรที่น่าสนใจหรือด่านนอกตรงนี้มีอะไรที่แบบ คนทั่วไปยังรู้น้อยหรือยังไม่รู้บ้างครับตรงนี้
ครับ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าด่านสะเดานะครับ หรือว่าในที่รู้จักก็คือด่านนอกนะครับ ตรงนี้ชื่อชื่อเต็มคือด่านพรมแดนสะเดานะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่มีมูลค่าการค้าขายสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ปีหนึ่งมีมูลค่าการค้าขายนะครับ ประมาณ ห้าแสนกว่าล้านนะครับ แล้วก็มี เป็นด่านที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุดในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ เป็นด่านที่สำคัญมากๆของประเทศไทยตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าณปัจจุบันนักท่องเที่ยวมาเลเข้ามาในไทยเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้ผ่านในด่านนี้นะครับ เนื่องจากว่าด่านนี้มีการเข้าออกที่สะดวกนะครับ แล้วก็ติดกับมอเตอร์เวย์แล้วก็ทางทางด่วนนะครับ ที่จะวิ่งตรงไปทาง เค แอล เลยครับ
ครับแล้ว อยากทราบว่า ถ้าหากมีช่วงเทศกาลอะไรยังไงอะครับอยากจะเชิญชวนคนอื่นให้มาเทศกาลตรงนี้หรือว่าอะไรนายกสามารถแนะนำหน่อยได้ไหมครับตรงนี้
ครับ ก็ด้วยจุดยุทธศาสตร์ของทางด่านนอกนะครับ ตรงนี้มันเป็นเส้นทางผ่านที่ยังไปหาดใหญ่กระบี่ภูเก็ต หรือว่าเมืองใหญ่ๆต่างๆนะครับ ก็ ทางนโยบายของผมเองนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนตรงนี้จากเมืองผ่านให้เป็นเมืองพักนะครับ โดยมีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากมายนะครับ ในเทศกาลที่ใกล้จะถึงนะครับ ก็คือเทศกาลตรุษจีนนะครับ ทางเทศบาลก็ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการในด่านนอกนะครับ ร่วมกันจัดเทศกาลตรุษจีนนี้ขึ้นมา ซึ่งเราจัด เป็นปีที่สองที่สามแล้วนะครับ ที่ที่เราจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ ในปีนี้นะครับ จัดวันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ในปีนี้นะครับ แล้วก็จะมีการประกวดหนูน้อยอ่างเปานะครับ แล้วก็มีการประกวด เป็นสาวประเภทสองนะครับ โดยปกติเขาจะประกวดเป็นผู้หญิงนะครับ Miss Chinese นะครับ ปีนี้เราจะเปลี่ยนธีมนะครับ เราจะเป็นร่วมสมัยมากขึ้นนะครับ เป็น แอล จี บี ที คิว หรือว่าจะเป็นสาวประเภทสองนะครับ ซึ่งจะเป็นเวทีให้ น้องๆทุกคนนะครับ มาแสดงออกในพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาหยุดตรงนี้ครับ หยุดที่ด่านนอกไว้สักคืนสองคืนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านด่านนอกของเรานะครับ
อืมถือว่า น่าสนใจมากเลยนะครับ จากที่ฟังมา แล้วนายกมีอะไรอยากจะฝากกับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเข้ามา หรือมีตัวเลือกว่าจะเป็น ที่เนี้ยที่เขาจะเข้ามาบ้างครับ
ครับก็ในด่านนอกของเรานะครับก็มีความพร้อมทางด้าน Facility ด้านสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งตอนนี้ในภาคกลางคืนนะครับเราก็รู้อยู่แล้วนะครับด่านนอกมีแหล่งท่องเที่ยวภาคภาคภาคกลางคืนจำนวนมากนะครับมี Entertainment Complex มี Entertainment Life นะครับแล้วก็ทุกคนสามารถมาใช้ชีวิต ในตอนกลางคืนได้นะครับส่วนเรื่องอาหารการกินนะครับก็สามารถกินในบริเวณรอบข้างได้นะครับตรงนี้มีทั้งสะเดาสำนักแต้วปะดังนะครับด้านแหล่งท่องเที่ยวทางกลางวันนะครับก็มีวัด มีเขาน้ำค้างนะครับแล้วก็มีเขื่อนนะครับซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาแวะที่พักที่ด่านนอกนะครับแน่นอนนะครับว่าด่านนอกเรามีความพร้อมถึงด้านโรงแรมเป็นจำนวนมากนะครับเป็นรองๆอาจจะเป็นรองแค่หาดใหญ่กับสงขลานะครับก็นักท่องเที่ยวสามารถมาหยุดใช้เวลาที่นี่สักวันสองวันนะครับเพื่อในเที่ยวในอำเภอสะเดาให้หมดนะครับโดยมาแวะที่ด่านนอกเป็นจุดพักนะครับ
แสดงว่านักท่องเที่ยวคนไหนที่สนใจจะเข้ามาทาง ด่านนอกก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีการต้อนรับเป็นอย่างอบอุ่นสำหรับใครที่สนใจจะมาเที่ยวเก็บด่านนอกไว้พิจารณาไว้เป็นตัวเลือกในการท่องเที่ยวดูนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ